นี่นะจ๊ะวันนี้เราจะแกงปลานะจ๊ะ แกงปลาสับ แกงแบบป่าๆนะจ๊ะ ไม่ใส่กะทิไม่ใส่น้ำมัน ใส่กระชายซอยไปหน่อย หอมหอม ว้าย นะเราใส่ปลาสับผัดกับน้ำพริกแล้วนะจ๊ะ ปลาให้สุก นี่เราเคี่ยวกันจนแบบแห้งแล้วนะจ๊ะ หอมกลิ่นกระชายหอมพริกแกงนะจ๊ะ นี่เราใส่กระชายซอยไปด้วยอ่ะเห็นไหม นี่นะจ๊ะ นี่ เราผัดกันจนแห้งแบบนี้นะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปจ้านี่เราผัด เนื้อปลากับน้ำพริกจนแห้งหอมดีแล้วนะจ๊ะ เติมน้ำไปแล้วนะจ๊ะเอาใส่พริกลงไปอีกหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่ถั่วฝักยาวที่เตรียมไว้จ้า น่ากินไหม ที่บ้านต้องเคี่ยวถั่วให้เละหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวยายกินไม่ได้ อืม ทุกคนน้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิกแกงแบบไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่กะทินะจ๊ะ แกงแบบป่าๆ เอาน้ำผัดพริกแกงให้แห้งเนาะนี่นะจ๊ะ นะจ๊ะ เดือดแล้วเดือดแล้วนะจ๊ะ นี่ทุกคนเห็นไหม ใบมะกรูดจ้า ใส่ใบกะเพราจ้าทุกคน นี่นะจ๊ะแกงปลาสับใส่ถั่วฝักยาวน้ำขลุกขลิกได้แล้ว มาแล้วจ้ะ แกงปลาสับจะถั่วฝักยาวมาแล้ว นี่นะจ๊ะ กินแบบ แบบคลีนๆนะจ๊ะเนี่ย ไม่มีน้ำมันไม่มีกะทินะจ๊ะใส่น้ำปลาหน่อยนึง ไม่มีผงชูรส โอเคไหมโอเคไหมทุกคน นี่จ้ะ